ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ ตอบข้อสี่ คน รถ ถนน สิ่งแวดล้อม ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ผู้ป่วยโรคเบาหวานสามารถขับขี่ยานพาหนะได้หรือไม่ คำตอบคือ ข้อที่สาม ได้ หากไม่มีอาการที่เสี่ยงต่อการหมดสติ หรือไม่สามารถควบคุมยานพาหนะได้ ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ถ้าขั้วแบตเตอรี่มีคราบกรด วิธีการใดเป็นการแก้ไขที่ดีที่สุด คำตอบคือข้อที่หนึ่ง ใช้น้ำอุ่นล้างและทาจระบี ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ถ้าจะเติมน้ำในถังพักหม้อน้ำ ไม่ควรเติมน้ำชนิดใด คำตอบคือ ข้อที่หนึ่ง น้ำประปา ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ผู้ป่วยโรคใดสามารถขับขี่พาหนะได้ คำตอบคือ ข้อที่สอง โรคเหงือกอักเสบ ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบหก ท่านไม่ควรพยายามขับแซงรถจักรยานในเหตุการณ์ใด คำตอบคือข้อที่สาม ขณะที่กำลังจะเลี้ยวซ้าย ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หากช่องทางด้านซ้ายมีสิ่งกีดขวาง และมีรถวิ่งสวนมา ท่านต้องปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือข้อที่หนึ่ง หยุดรอให้รถที่ขับสวนมาไปก่อน แล้วค่อยขับผ่านไปได้ ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปด การขับรถยนต์บนทางด่วนที่ถูกต้อง เหมาะสมควรปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือ ข้อที่สี่ ขับรถในช่องทางด้านขวา ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ห้ามมิให้ผู้ขับขี่แซงขึ้นหน้ารถคันอื่นขณะที่มีหมอก ฝุ่น ฝน หรือควัน จนไม่อาจเห็นทางข้างหน้าในระยะเท่าใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่ หกสิบ เมตร การตรวจสอบลมยางล้อที่ถูกต้องที่สุด จะต้องตรวจสอบที่ล้อใด คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อที่สี่ ทั้งสี่ล้อและล้ออะไหล่ ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด การลากจูงรถที่ไม่สามารถใช้พวงมาลัยหรือเบรกได้ควรทำอย่างไร คำตอบคือข้อที่หนึ่ง ใช้วิธียกหน้าหรือยกท้ายลากไป ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง ผู้ขับขี่ปฏิบัติตามข้อใดไม่ถูกต้อง คำตอบคือข้อที่หนึ่ง จอดรถบริเวณทางร่วมทางแยก ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม การเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บโดยผู้อื่นเหลือสามคน เหมาะกับผู้ป่วยแบบใด คำตอบคือข้อที่สี่ สำหรับผู้บาดเจ็บที่ไม่รู้สึกตัว ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ผู้ขับรถใช้ใบอนุญาตขับรถที่สิ้นอายุความผิด อย่างไร คำตอบคือข้อที่สี่ ปรับไม่เกิน สองพัน บาท ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบห้า ข้อบกพร่องใดที่เป็นสาเหตุทำให้หน้ายางของรถสึกหรอ คำตอบคือข้อที่หนึ่ง ระบบเบรกบกพร่อง ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบหก การขับรถผ่านทางร่วมทางแยก ต้องปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือข้อที่สี่ ให้รถที่มีอยู่ในทางร่วมทางแยกขับผ่านไปก่อน ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งใดที่ผู้ขับรถควรได้รับ เมื่อได้รับสัญญาณไฟเหลือง คำตอบคือข้อที่สอง ชะลอรถและหยุดรถหลังเส้นให้หยุดรถ ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบแปด ท่านควรใช้ไฟฉุกเฉินในกรณีใด คำตอบคือข้อที่หนึ่ง เมื่อรถของท่านเสีย ข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า สาเหตุสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมที่ทำให้การขับรถในเวลากลางคืนมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าในเวลากลางวันคือข้อใด คำตอบคือข้อที่หนึ่ง แสงสว่างไม่เพียงพอต่อการมองเห็นในขณะขับรถ ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หากผู้ขับขี่ทานยาแก้แพ้ ยาแก้เมาแล้วมีอาการวิงเวียนศีรษะมึนงง ควรปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือข้อที่หนึ่ง งดเว้นการขับขี่เนื่องจากมีอาการง่วง ข้อ ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หากท่านเติมน้ำมันผิดประเภทควรปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือข้อที่หนึ่ง ทำการเปลี่ยนถ่ายออกทันที ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง การต่ออายุ ใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคล ห้า ปี สามารถต่อ ก่อนล่วงหน้าได้เท่าใด คำตอบคือข้อที่หนึ่ง หก เดือน ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ผู้ขับขี่ต้องการกลับรถ ต้องปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือข้อที่สอง เข้าช่องทางให้ถูกต้องและกลับรถได้เมื่อปลอดภัย ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สิ่งใดต่อไปนี้มีผลทำให้รถเปลืองน้ำมัน คำตอบคือข้อที่สาม บรรทุกน้ำหนักเกินกว่าที่กำหนด ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เหตุการณ์ใดเมื่อคาดการณ์ล่วงหน้าแล้วมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ บนท้องถนนมากที่สุด คำตอบคือข้อที่หนึ่ง เมื่อเห็นทางโค้งอาจมีรถวิ่งกินเลนมา แก้ไขโดยการลดความเร็ว ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ไดสตาร์ททำหน้าที่อะไร คำตอบคือข้อที่สี่ ทำให้เครื่องยนต์ติด ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วิธีเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ แบบนั่งบนมือทั้งสี่ ที่จับประสานกัน เป็นแคร่ หรือยกโดยใช้เก้าอี้เหมาะสำหรับผู้บาดเจ็บแบบใด คำตอบคือข้อที่หนึ่ง ผู้บาดเจ็บที่ขาแต่รู้สึกดีและสามารถใช้แขนทั้งสองข้างได้ ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อขับรถผ่าน ทางที่มีป้ายเตือนว่าระวังหินร่วง ท่านควรปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือข้อที่สาม ชะลอความเร็ว ลงขับขี่ด้วยความระมัดระวังมากขึ้น ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่อท่านขับรถตามหลังรถคันอื่น ในสภาวะอากาศที่มีหมอกหนาแน่น นอกจากการเปิดไฟหน้าควรปฏิบัติอย่างไรจะช่วยโอกาสในการลดอุบัติเหตุได้ คำตอบคือข้อสาม ลดความเร็วลงเพิ่มระยะ ห่างจากรถคันหน้า ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบ การเติมน้ำในหม้อพักน้ำควรเติมให้อยู่ในระดับใด คำตอบคือข้อที่สี่ เติมให้อยู่ระหว่างระดับสูงสุดและต่ำสุด ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด การขับรถแซงรถคันหน้าต้องแซงด้านขวามือ ยกเว้นกรณีใดที่สามารถแซงซ้ายมือได้ คำตอบคือข้อที่สอง เมื่อรถที่จะถูกแซงกำลังจะเลี้ยวขวา หรือให้สัญญาณว่าจะเลี้ยวขวา ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ผู้ป่วยโรคลมชักสามารถขับยานพาหนะได้หรือไม่ คำตอบคือ ข้อที่สี่ ไม่ได้ทุกกรณี ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เมื่อท่านทำการแซงรถจักรยาน เว้นระยะห่างให้มากพอเพราะเหตุใด คำตอบคือข้อที่สาม ให้ผู้ใช้รถจักรยานอาจจะหักเลี้ยวกระทันหัน ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ข้อใดต่อไปนี้เป็นการให้สัญญาณแตรที่ถูกต้อง คำตอบคือข้อที่สี่ เตือนให้ผู้อื่นระมัดระวังอันตรายที่เกิดจากรถ ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เมื่ออยู่ในสถานที่เกิดเหตุ สามารถช่วยผู้บาดเจ็บที่ทั้งหมดสติได้อย่างไร คำตอบคือข้อที่สี่ ตรวจสอบว่าหายใจเป็นปกติหรือไม่ ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบหก ขณะฝนตกใหม่ๆ รถมักลื่นไถลเพราะเหตุใด คำตอบคือข้อที่สี่ น้ำฝนอาจกลายเป็นฟิล์มรองรับระหว่างยางกับพื้นถนน ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จากรูป หากท่านต้องการที่จะเลี้ยวซ้าย ท่านควรระมัดระวังและปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือข้อที่หนึ่ง เปิดสัญญาณไฟเลี้ยว ชะลอรถ หยุดให้คนเดินถนนข้ามทางไปก่อน ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ในการขับรถสวนทางกันต้องปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือข้อที่หนึ่ง ในทางแคบที่ไม่อาจสวนกันได้ ผู้ขับรถที่เล็กกว่าต้องหยุดชิดซ้ายให้รถคันที่ใหญ่กว่าไปก่อน ข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ผู้ป่วยที่มีโรคหลอดเลือดหัวใจตีบ ควรขับขี่ยานพาหนะหรือไม่ คำตอบคือ ควรหลีกเลี่ยง ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมื่อคนกำลังข้ามถนนบริเวณทางข้าม ผู้ขับขี่ต้องปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือข้อที่หนึ่ง หยุดให้รถ ข้ามถนนบริเวณทางข้าม ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แอลกอฮอล์มีผลอย่างไรกับผู้ขับรถ คำตอบคือข้อที่สี่ ปฏิกิริยาการตอบสนองต่อการเกิดเหตุการณ์ช้าลง ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง การตรวจสอบลมยางข้อใดปลอดภัยที่สุด คำตอบคือข้อที่สาม ทุกครั้งก่อนใช้งาน คำถามข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ก่อนออกเดินทางข้อใดปฏิบัติไม่ถูกต้อง คำตอบคือข้อที่หนึ่ง ดื่มสุราก่อนออกเดินทาง ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เขตปลอดภัยมีความหมายว่าอย่างไร คำตอบคือข้อที่หนึ่ง พื้นที่ในทางเดินรถที่มีเครื่องหมายแสดงไว้ให้เห็นได้ชัดเจน ทุกเวลาสำหรับให้คนเดินเท้าที่ข้ามทางหยุดรอ หรือให้คนที่ขึ้น หรือลงจากรถหยุดรอก่อนจะข้ามทางต่อไป ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เหตุใดขณะขับรถลุยน้ำจึงต้องเลี้ยงคลัตช์และเร่งเครื่องยนต์มากกว่าปกติเล็กน้อย คำตอบคือข้อที่หนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้เครื่องยนต์ดับ ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ในสถานที่เกิดเหตุสิ่งสำคัญคือการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บควรปฏิบัติอย่างไร เมื่อสถานการณ์ปลอดภัยแล้ว คำตอบคือข้อที่สอง ห้ามเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บ ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้ซึ่งมีการได้ยินบกพร่อง สามารถขับขี่ยานพาหนะได้หรือไม่ คำตอบคือข้อที่สี่ ได้เฉพาะยานพาหนะส่วนตัว ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ดังรูปในกรณีมีรถสีน้ำเงินออกมาจากซอย รถคันใดต้องหยุดให้ทาง คำตอบคือข้อที่สี่ รถคันสีน้ำเงิน ข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อท่านขับรถขณะจะเลี้ยวซ้ายตรงทางแยกและมีคนกำลังข้ามถนน ควรปฏิบัติอย่างไร คำตอบคือ ข้อที่สี่ ให้ทางแก่คนข้ามถนน ข้อที่สองร้อย ในขณะที่ท่านขับรถและสังเกตเห็นว่าด้านหน้ามีผู้กำลังจะข้ามถนน ท่านจะทำอย่างไร คำตอบคือ ข้อที่หนึ่ง ลดความเร็วและหยุดรถด้วยความปลอดภัย เพื่อให้คนข้ามถนน